ครับพี่น้องที่ติดตามเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดี วันนี้วัน ศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ของเดือนพฤศจิกา วันนี้ทีมงานคนสุรินทร์ทำดีเราก็ได้เดินทางมาศูนย์ราชการจังหวัดสุรินทร์เพื่อจะนำ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของน้องชายท่านนายพลจัวนะครับจากประเทศกัมพูชา เขาเรียกว่าเป็นพระสังกัจจาย วันนี้ทีมงานคนสุรินทร์ทำดีเราก็ได้นำพระสังกัจจายที่น้องชายมาจากกัมพูชานำมาฝากก็คือ ท่านนายพลจัวเราก็จะได้นำพระสังกัจจาย จากประเทศกัมพูชามามอบให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ ท่านชำนาญชื่นตาเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไป บนศาลากลางเพื่อที่จะเข้ามอบ พระสังกัจจายให้ท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์คนใหม่ท่านชำนาญชื่นตาเดี๋ยวตามคนสุรินทร์ทำดีขึ้นไปบนศาลากลางด้วยกันครับ ทีมงานคนสุรินทร์ทำดีเราก็ได้เดินทางขึ้นมา หน้าห้องนะครับหน้าห้องของท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์คนใหม่ก็คือท่าน ชำนาญชื่นตาตอนนี้เราก็ รอท่านที่จะเดินทางมาถึงนะครับเราก็จะได้มอบ พระสังกัจจาย เป็นสิริมงคลแก่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ ครับเดี๋ยวเรารอ พบท่านผู้ว่าเดี๋ยว ทีมงานคนสุรินทร์ทำดีเราก็จะได้ถ่ายทำเป็นบางช่วงบางตอนนะครับขอสวัสดีเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเข้าไปในด้านในรอท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เข้ามาถึงนะครับ
ครับ ตอนนี้เป็นบรรยากาศการเข้าพบ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านใหม่ครับท่านชำนาญชื่นตาครับจาก ภาคส่วนต่างๆครับที่จะเข้ามาร่วม ต้อนรับและก็แสดงความดีกับท่านครับที่ ที่ทำงานครับที่ห้อง ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับนี้วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ครับหลายภาคส่วนครับก็จะมา เข้าพบเพื่อ ร่วมแสดงความยินดีและต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ ท่าน ท่านชำนาญชื่นตาครับวันนี้ครับทุกภาคส่วนครับหลายหน่วยงานครับ ก็จะมารอพบเข้าพบท่านครับวันนี้ แล้วก็ทีมงานคนสุรินทร์ทำดีเราก็จะมีโอกาสได้เข้าร่วม ต้อนรับและก็แสดงความยินดีกับท่านด้วยครับในสักครู่ครับทางหน่วยงานต่างๆก็เริ่มทยอยกันมาครับ มีจากทางท่าน กกตจังหวัดสุรินทร์ครับท่านปปชครับ แล้วก็ภาคส่วนต่างๆครับที่มาครับ
เชิญครับองค์กรอิสระครับ
ครับตอนนี้ ทางนี่ก็พร้อมแล้วครับ
ท่านครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับครับสวัสดีครับนึกว่าจะไม่ได้ทำงานร่วมกันรอบสอง
โอ้ยดีใจดีใจดีใจครับ
สองท่านเลยครับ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  ครับครับ
ได้ครับเถิดไปทางนี้นิดนึง
สตง สตง ประธานเสร็จแล้วใช่ไหมครับโอเคเออเห็นแต่ห้องโล่ง
ปปชเสร็จแล้วท่านท่านท่านผู้ว่าครับปปชเสร็จแล้ว
อยู่ตรงไหนครับสำนักงานท่าน
อยู่แถวศาลคดียาทุจริตครับ
อ๋ออยู่
เส้นเส้นเรือนจำครับ
รอบทางนี้อ่า
เดี๋ยวกกตท่านครับตอนนี้ขอได้สามไร่โรงเรียนวิทยวิทยาแต่จะที่โรงเรียนวิทยวิทยาตรงข้างๆปปชท่านครับ
อยู่ตรงไหนนะครับ อ๋อดีครับนั่นนั่นก็เป็นแบบเป็นศูนย์ราชการอีกศูนย์หนึ่งเนาะศูนย์ศูนย์สารหลายหน่วยอยู่
แต่ตอนนี้ที่ก่อนได้ที่ก่อนนะครับแต่ ครับใช่ ครับ ท่านนี้ทางเรา นะครับ ก็ในนามของ สามหน่วยงานองค์กรอิสระที่ประกอบไปด้วยทางสตงปปชและกกตจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านนะครับในโอกาสที่ได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งมาเป็นผู้ว่าราชการสุรินทร์ ซึ่งถือว่าท่าน ชำนาญชื่นตานะครับก็เคยรับราชการที่นี่ฐานะรองผู้ว่าราชการสุรินทร์นะครับและท่านก็กลับมานะครับซึ่งถือว่ามาเป็นพ่อบ้านพ่อเมืองของจังหวัดสุรินทร์ ในนามของทั้งสามหน่วยงานองค์กรอิสระนะครับก็จะ ยินดีที่จะทำงาน ของทางกับท่านผู้ว่าราชการสุรินทร์นะครับสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ทางเราทำงานเราก็จะต้องขออนุญาต ขอกำลังจากท่านผู้ว่าราชการสุรินทร์นะครับหรือว่าเสนอแต่ทางจังหวัดนะครับให้ความดำเนินการและยินดีนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ว่าราชการสุรินทร์ท่านชำนาญชื่นตาอีกครั้งหนึ่งที่ด้วยครับ
ก็ ดีใจนะครับที่ได้มาร่วมงานทั้งสามท่านหน้าเดิมนะคนเดิม ก็จังหวัดก็คงอาศัยทั้งสามหน่วยนะช่วยกันให้ภาพของจังหวัดมันดูดีนะครับโดยเฉพาะในเรื่อง คุณธรรมความโปร่งใสเนาะของของท่านท่านสองนะครับสตงก็ ขอความกรุณาตรวจทีๆหน่อย ที่มันยังไม่เกิดเรื่องนะเขาจะได้กลัวอะไรประมาณนี้นะ จะได้ทางที่จะไม่ไม่ได้เข้าไปนะครับนี่ก็รับงานไป ก็รอลุ้นพรุ่งนี้ใช่ไหมครับก็ขอบคุณทั้งสามหน่วยงานนะครับที่ได้ทำงานร่วมกันครับครับครับ
ครับตอนนี้ทางท่านผอกกตจังหวัดสุรินทร์ครับ แล้วก็ทางทางปปช
ตามนี้น่าจะได้เห็นภาพ
ท่านก็จะ มามอบกระเช้าแสดงความยินดีครับ ท่านผอกกต
งบมาแล้วเนาะท่านเนาะ
จังหวัดสุรินทร์ครับ
พร้อมนะครับ มองครับหนึ่งสองสามมองกล้องนะครับ
งบมาแต่ยังยังไม่ได้เริ่มยังไม่เริ่มลงมือ
เชิญครับผม
ท่านพอซึ่งไปทางการแล้วทำงานไป
ท่าน ผอปปชจังหวัดสุรินทร์ครับ
พร้อมนะครับ มองกล้องครับหนึ่งสองสาม ครับ
ครับ
เป็นทางสตง สวยที่สุด
ครับ
ในสามหน่วยงานอิสระ สวยที่สุดสามหน่วยสามหน่วยงานองค์กรอิสระ
แต่ของท่านน่าจะพร้อมทุกอย่างมีทั้งที่พักใช่ไหมผมเคยผ่านไปแฟลตตอนนั้นมันจะมีแฟลตมีอะไรพร้อมเลย
ค่ะมีที่พักด้วยค่ะ มีครบถ้วนเลยค่ะ เรียนเชิญท่านผู้ว่าไปเยี่ยมด้วยนะคะ
ครับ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 ผ่านไปในตอนกำลังขึ้นเสาขึ้นอะไรอยู่
พร้อมนะครับ มองกล้องครับหนึ่งสองสาม
ท่านมี
หนึ่งสองสาม
อัตรากำลังประมาณกี่คนครับ
ขอบคุณครับ
สามสิบสามค่ะตอนนี้
ยังขาดก็เยอะอยู่นะ
ยังขาด
ขออนุญาตถ่ายรวม
สามคน
ครับ
ถ่ายรวมสักภาพหนึ่งนะครับ
ครับ
เชิญครับทีมงานที่มาด้วยนะเชิญเชิญซ้ายขวา
น้องๆน้องๆมาน้องๆมาน้องๆเอ็มมา
เชิญเชิญนะครับเชิญนะ
เลยเชิญเชิญเชิญ ซ้ายขวาเลยนะฮะ
ขอ
ตอนนี้
ส่วนหนึ่ง
มองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม
ส่วนหนึ่งจริงๆถ้าผู้หญิงเยอะอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
หนึ่งสองสาม มีภาพนะครับแนวตั้งครับหนึ่งสองสาม
ในส่วนหนึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็นผู้ชายแต่ผู้หญิงเริ่มเยอะเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆยิ่งไปปช
ขอบคุณครับ
กกตก็จะผู้หญิงเยอะนะอีกหน่อย
ครับ ยี่สิบกว่าคนมันเท่าเท่ากันบุคลากรเท่ากันไม่ต่างกันครับ
เริ่มจะมีแล้ว อ๋อเริ่ม เริ่ม เริ่มจะมีผู้หญิงเข้ามาเยอะแล้วใช่ไหมผู้ชายเรากินแต่เราหมดปัญญา สู้ผู้หญิงไม่ได้
เดี๋ยวสตงก็ได้อัตรากำลังเพิ่มอีกสามคนที่จะเป็นวิศวะ
อ๋อ อ๋อเป็นสายช่างด้วย
ตอนนี้ก็หลังจากที่ได้ถ่าย
ช่าง
มีอยู่ครบมีทั้งช่างทั้ง
รูปแล้วท่านก็ได้ พบปะแล้วก็
วิศวะ
พูดคุยแลกเปลี่ยน
ตอนนี้ส่วนมากมีแต่การเงิน
กฎหมายก็มีอยู่แล้วนะ
ประสบการณ์กับ
มีแต่บัญชี
กับ
มีแต่บัญชี
เยอะ
ท่านหัวหน้าภาคส่วนที่เข้าร่วมแสดงความยินดีทันทีครับ
ข้อมูลไม่ทราบผมเรามีข้อมูลเราครับ
มีท่านผอ.
ครับครับเพราะว่า
กกต.สุรินทร์ครับและท่านผอ.
เคยร่วมกับกกตไปตรวจเยี่ยมอยู่ครับบางหน่วยวันวันเสาร์ผมยังไม่มีสิทธิ์เลือก
ปปช. สุรินทร์ครับ
ใช่ครับ
ย้ายชื่อไปยโสธรนะครับที่แล้วอบจยโสธรยังเลือกก็ไม่มีสิทธิ์อีกมันยังไม่ครบจะย้ายกลับมาก็
โอ้ อ๋อมัน
นี่คือบรรยากาศการเข้าพบ
ยังไม่ครบอีก เลยเลยเลย
เพื่อแสดงความยินดีกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านใหม่ครับจาก
ไม่มีสิทธิ์เลือกเขาเลย ที่นี่
ภาคส่วนต่างๆครับจากหน่วยงานต่างๆหัวหน้าส่วนราชการครับก็ได้เข้ามาร่วม
ครับครับขอบคุณนะครับครับครับ
แสดงความยินดีกับท่านครับ
ของนาที
ในฐานะมาดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์
ถวายให้ทาง ทหารขอที่แทนสามไร่
ท่านชำนาญชื่นตาครับ
ผมหลวงพ่อให้นะครับ
อยู่มุม
อยู่มุมของหน้าโรงเรียนมณีทรในท่านครับสามไร่
อ๋อ เป็นของโรงเรียนใช้อยู่แต่ต้องเกี่ยวกับทหารด้วยเหรอ
ใช่ยังอยู่แต่ดั้งเดิมของใช่ครับใช่ครับดั้งเดิมของทหารทหารมอบให้ไม่นิคมวิทยา
วันนี้ท่านก็
อ๋อ
พบปะกับท่านผอ.
แล้วกระบวนการมันต้องขอทหารอยู่ใช่ไหมตอนนี้
กกต. สุรินทร์ครับท่าน
ขอ
ร้อยตำรวจเอกนิยมเพชร
แต่ต้องขออนุญาตผ่าน
หน่วยไหนยินยอม
โกมลครับ
ใช่ครับ
หน่วยใช้อยู่ยินยอมหน่วยครอบครอง
อย่ายอม ครับก็ดั้งเดิมครับท่านครับแต่ก็
ครับครับ
ตอนนี้พอดีผมประสานงบเลยไว้ห้าสิบล้าน
ครับ
อยากให้ครับผู้รู้หลังไว้ท่านนะท่าน
ครับครับ
ที่อื่นมีหมดนะครับสตงกชมีหมดเลยกกต
มันมันก็น่าจะคับแคบนะ
น่าสงสารแล้วท่านกกตส่วนกลางบอกฝากหมอนิยมเรามาอยู่สุรินทร์แต่ต้องหาที่ให้ได้นะ
อ่าก็ค่อนข้างจะ
ก็เลยขอคุณท่านผู้ว่าครับ
ครับครับ
ขอบคุณ
ครับครับ
คือว่างๆเลย
ครับครับครับ
ครับครับ
ผบมทบยี่สิบห้าครับท่านก็ได้มา ร่วมต้อนรับแล้วก็แสดงความดีกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านใหม่ด้วยครับท่าน
ของคณะนะครับ
พร้อมคณะครับ
ครับ
ครับ
ครับขออนุญาตบันทึกภาพครับ บันทึกภาพครับหนึ่งสองสามครับอีกหนึ่งภาพครับหนึ่งสองสามครับ ครับผมบันทึกภาพเรียบร้อยครับ
ขออภัยมาช้าพอดี
ครับ
เพิ่งรู้ว่าท่านท่านองค์ มนตรีพลอากาศเอกชลิตฟ้าสุขท่านจะมา ที่วัดเขาศาลาครับ
วันไหน
วันที่ยี่สิบเจ็ดครับ พอลงห้าโมงแล้วก็กลับตอน บ่ายโมง
อืม
อยู่อยู่กับเราสองชั่วโมง ก็มาพบปะ คณะกรรมการเรื่อง อุทยานแต่ผมฟังดูมีประเด็นช่วงนี้ เวทพยุงเริ่มหาย สักสองเดือนที่ผ่านมานะครับทั้งจังหวัดกับทางรถเข้ามานะครับ ครับ เราก็ประชุมผู้เกี่ยวข้องคงจะได้เชิญท่านอยู่ครับหน่วยกำลังอะไรที่อยู่แถวชายแดน เพิ่งรู้เมื่อวานผมก็เลยเพิ่งเพิ่งเข้าไปดูสถานที่กับหน่วยที่เกี่ยวข้อง ก็มีหน่วยที่เกี่ยวข้องมา
ช่วงนี้ครับที่ติดตามที่มาครับ ตอนนี้ก็ช่วงนี้ผมลงในกลุ่มครับ เราเลยจะวันที่เก้าวันสุดท้าย เดี๋ยวต้องมาพบทางท่านผู้ว่าครับ
ครับ
เดี๋ยวจะรู้นะ
ตอนนี้ท่านศาสตรีจังหวัดก็มาร่วมด้วยครับท่านพันเอก
แล้วก็ท่านเข้ามาบ่อยนะ
สุดใจแพรงพรมมาครับท่านก็ได้มาร่วมต้อนรับท่านผู้ว่าและก็แสดงความยินดีกับการมารับตำแหน่งผู้ว่าคนที่ห้าสิบเก้าของจังหวัดสุรินทร์ด้วยครับ
เดือนนึงแหละ ทุกอย่าง ถ้าเชิญท่านช่วยช่วยดูแลป่า บางทีก็มามาร่วม
ครับวันนี้ทีมงาน เพจข่าวคนสุรินทร์ทวีเราก็มีการได้มาร่วมแสดงความยินดีและก็ต้อนรับท่าน
มาประชุมผู้เกี่ยวข้องนะครับดูแลเรื่องนี้แหละเรื่องโครงการ
ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นอย่างเป็นทางการครับ
ดูแลป่าแล้วก็ มาประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุ ท่านสร้างพระตรงสนามฮอลงนะครับ พอทานข้าวเสร็จก็ปลูกหญ้าแฝกเลยมาก็กลับครับ ก็คงเชิญที่เกี่ยวข้องก็สถานที่ก็ค่อนข้างจะแคบๆอยู่ข้างบนนะครับ
วันนี้ที่มากับคุณพอดีนี่เป็นรองผู้การ
ครับผม
ครับอดีต
ครับผม
เลยแกมารับแต่งที่เส
ครับ
มณฑลครับพันธบดี
ครับครับครับ
ตอนนั้นก็จะเป็นสองเสที่คุณนาคุณตา
คุณตาผมอยู่แล้ว
คุณสม สมัยเป็นรองผู้ว่า
ผมอยู่แล้ว
อันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีบัตรดีอยู่ ตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ ครับแต่พอบอกวนไปสามท่านแล้วบางทีผมไม่ได้
ก่อนก็ช่วงนั้นรับเสด็จบ่อยครับที่
ครับ
ครับครับ
อยู่กับท่านรองครับรับเสด็จตอนนั้นตอนหลังจากโควิดซาใหม่ๆเสด็จเกือบทุกพระองค์ครับ
ครับ ครับ
ยกเว้น ดีพีองค์เดียวที่ไม่ได้มาครับ
ช่วงนี้งานก็เน้นๆจะมีงาน
ครับ
บุญส่งนะครับโชคดีนะครับ
เอาได้แล้วโอเค
เดี๋ยวสุรินทร์สร้างสุขสร้างรอยยิ้ม ทานกาแฟเดี๋ยวท่านผู้ว่า
สองสองสองแผ่น เหมือนกับรองกบนก็สองตำแหน่ง
ครับครับครับ
ครับครับ
ลีลา ไอ้พอเหรอ
ครับตอนนี้ทางท่านประธานที่ปรึกษาเพจแอดมินแอดมินเพจคนสุรินทร์ทำดีครับก็ได้ เข้าพบท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับท่านชำนาญชื่นตาครับผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์คนที่ห้าขออภัยครับห้าสิบเก้าครับท่านก็ได้มอบเป็นวัตถุมงคลพระสังกัจจายครับซึ่ง
เก้า พระสังกัจจาย เพราะว่าพระสังกัจจายองค์นี้นะฮะคือเราได้ ดูแลที่รีสอร์ทมานิลาโฮมพอดีน้อง ยศพลตรีเป็นทหารนะพลตรีจัวก็ฝากคุณแม่มารักษาที่โรงแพทย์บ่อยๆ ท่านก็เลยชอบนิสัยใจคอคนไทยท่านก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะเอาของโบราณโบราณมาฝาก ถ้าเราเมืองพุทธด้วยกันท่านก็เลยได้นำพระสังกัจจายอยู่ที่ไหนก็เจริญรุ่งเรืองแล้วเงินทองไหลมาเทมาท่านผู้ว่าชำนาญชื่นตามาอยู่สุรินทร์ก็จะได้งบประมาณมาให้พี่น้องจังหวัดสุรินทร์เยอะๆไหลมาเทมาพร้อมกับใบโพธิ์นครวัด ครับที่เขาทำพิธีปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้วเราก็ได้มอบเป็นสิริมงคลแก่ท่านผู้ว่าชำนาญชื่นตาของเราที่เรารักเราเคารพเพราะเคยอยู่ด้วยกันตอนท่านเป็นรองท่านช่วยเหลือคนสุดยอดมากๆครับครับท่านครับ
โอเคครับครับขอบคุณครับครับ
ท่านหาไอ้เพิ่นเพิ่นเพิ่นหาเฮ็ดแท่นนะท่าน
นะ
เฮ็ดแท่นว่างตรงนี้บ่ต้องว่างไว้กับพระเด้อ
อ๋ออยากจะมา
ให้ให้อยู่ในโต๊ะเลยครับ
ครับครับ
ให้อยู่โต๊ะทั้งนั้นนี่สิเหรอครับ หนึ่งสองสาม
เป็นหน่วยงานพัฒนาชุมชนครับ
อ๋ออันนั้นอันนั้น
อันนี้ของฝาก
จากอะไรบุรีรัมย์หมด
ไม่อันนี้ของสุพรรณ
บุรีรัมย์คืออะไร
มาจาก
นะ
มิลอนมิลอน
นี่รัฐนึกว่าของแถวบุรีรัมย์
มิลอนทีนี้ครับท่านท่านท่าน
ไม่ค่ะ
ไอ้ไอ้อะไรอดีต
มาจาก สุพรรณบุรีค่ะ
อดีตเพราะว่า
หนึ่งสอง
มงคลหรืออะไรที่จะทำเพราะตอนนี้เป็นเป็นสวแล้ว
ค่ะท่านมงคล
อีกไหมครับ
อ้าว
ไม่แน่ใจว่ามันเป็น
อ่านครับ
โอเคค่ะ
คนละยี่ห้อ
<laughs> คนละสี
เพราะกล่องมันคนละ
คนละสี
อีกนิดหนึ่งครับท่าน
สี เพราะเพราะกล่องคนละสี
สีส้มมันเป็นสีเขียวลูกลูกคนละสีกัน
ครับครับ หนึ่งสอง
ค่ะ